สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเตือนตองวรมาศนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford Smart Gallery ชลบุรีบอวินค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาชม Ford Everest Titanium Plus ตัว 4x4 นะคะ ค่ะ มาชมกันเลย สังเกตได้ว่าการมองมาจาก ตรงข้างหน้าเลยนะคะว่า Ford Everest ของเรามีในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูที่เห็นได้โดดเด่นชัดเจน แล้วก็ออกแบบมาสวยสวยดูมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ Ford ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้เห็นโลโก้ของเราได้ชัดเจนนะคะ มาในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเราเป็น HID Projector นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ตัวนี้มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็เป็นไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาด้วยนะคะ แล้วก็ ต่ำลงมาค่ะ ต่ำลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะคะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าของเราจะมีทั้งหมด 6 จุดนะคะ ในตัว Ford Everest ค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า แล้วก็ระบบถอยจอดอัจฉริยะนะคะ ตัวนี้ตัว Ford Everest ของเรานะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ แม็กของตัว Titanium Plus ตัวนี้จะให้แม็กเป็นแม็กขอบ 20 มานะคะ เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางก็จะเป็นยาง ตัวนี้เป็นยางของ Goodyear ค่ะ เป็นสเปคยาง 265/50 นะคะ ขอบ 20 นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็จะเป็นปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ ต่อมาในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสังเกตดีๆ จะเขียนว่า bi-turbo นะคะ ตัวนี้ เพราะว่าตัว bi-turbo จะมีในรุ่นเดียวก็คือในส่วนของตัวเอเวอเรสต์นะคะ จะเขียนว่า bi-turbo ในรุ่นของตัวขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นค่ะ ก็ต่อมากระจกของเราจะเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้านะคะ พับด้วยสัมผัสเดียว ก็คือใช้มือแตะปุ่มแล้วก็ พับหรือว่าปรับระดับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ เป็นมือจับมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มือจับสามารถทัดล็อกได้ เพราะว่ากุญแจของเราเป็นแบบ keyless นะคะ แล้วก็ต่อมาข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นบันไดนะคะ ในส่วนของตัวชายบันไดตัวนี้ก็จะ ออกแบบมาด้านข้างก็จะเป็นสเตนเลสนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นได้ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ รองรับน้ำหนักได้ดีค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ในส่วนของฝาถังน้ำมันค่ะ ฝาถังน้ำมันของเราก็จะออกแบบมาให้เห็นเป็นปุ่มนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นปุ่มไว้กดที่จะเปิดได้นะคะ แล้วก็ สังเกตมาที่ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายตัวคาดท้ายของเราก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ที่มีกล้องมองหลังอยู่ ข้างใต้นะคะ กล้องสามารถ เวลาถอยหลังก็จะได้มองระยะได้ชัดเจน แล้วก็สังเกตได้ว่าในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะ 4 จุดเหมือนกันตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่าง ตัวนี้ตัวฝาท้ายของเราสามารถเปิดด้วยระบบ เปิดปิดแบบแฮนด์ฟรีได้นะคะ เพียงแค่ใช้เท้าเตะเข้าไปที่ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ฝาท้ายของเราก็จะเปิด ได้เองนะคะ แล้วก็ มาชมกันที่ตัวด้านในค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น พระเอกในรุ่นของเรานะคะว่า เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการพับเบาะแบบไฟฟ้านะคะ ตัวข้างในนี้จะเป็นของตัวฝั่งซ้ายนะคะ ตัวด้านนอกก็จะเป็นของตัวฝั่งขวา แค่เรากดนะคะ แค่เรากดเบาะก็จะพับ ขึ้นลงแบบไฟฟ้านะคะ ค่ะ แล้วก็ ตัวฝาท้ายของเรานะคะ เราก็สามารถใช้เท้าเตะปิดได้อีกเช่นเคยนะคะ หรือว่าในกรณีที่เราไม่อยากใช้เท้าเตะ อยากให้ดูแบบว่าดูซอฟต์ๆหน่อย ก็ใช้มือกดเปิดที่ใต้ตรงนี้ได้นะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดให้ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญในการเปิดปิดแบบแฮนด์ฟรีนะคะ ต้องมีกุญแจอยู่ ในตัวหรือว่าในกระเป๋านะคะ ระยะได้ไม่เกิน1 เมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของตัวปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนด้านท้ายของเราก็มีนะคะ แล้วก็ตัวข้างบนก็จะเป็นเหมือนสปอยเลอร์ที่มีไฟดวงที่3มาให้ด้านบนนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าตัว ข้างท้ายเอเวอเรสต์ของเรานะคะ จะมีตัวเขียนคำว่า 4WD ให้เห็นชัดเจน ให้เห็น ว่าตัวนี้คือตัวขับเคลื่อน4ล้อ bi-turbo นะคะ ต่อมาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวของตัว แม็กยางของเราตัวนี้มีระบบตรวจจับวัดลมยางอัตโนมัติให้นะคะ ที่หน้าปัดจะขึ้นที่หน้าปัดของเวลาที่เราขับรถนะคะ ค่ะ ต่อมา เป็น ภายในนะคะ ตัวนี้ภายในของเราเบาะนะคะ เบาะของเราจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ8ทิศทาง ตัวนี้ในส่วนของตัวรุ่นเอเวอเรสต์ของเราจะเป็นปรับเบาะไฟฟ้า2ตัวนะคะ ฝั่งด้านหน้า2ตัวเลย เป็นให้มาคู่หน้าเลยนะคะ ปรับเบาะไฟฟ้า แล้วก็ มาถึงในส่วนของตัว ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะทำให้เราสามารถขับขี่ง่ายจับกระชับมือนะคะ ในส่วนของตัวปุ่มฝั่งซ้ายมือตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่มในส่วนของ ฝั่งขวามือจะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของตัวระบบที่หน้าปัด ของรถเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่ง cruise control นะคะ เราสามารถ เขาเรียกว่า ควบคุมรถมีระบบควบคุมรถให้รักษาระยะห่างคันหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเซตได้เลยนะคะ
6 นาทีแล้วนะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ สังเกตได้ว่าที่ก้านปัดน้ำฝนตัวนี้จะมี สังเกตเห็นไหมคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า lane keeping นะคะ ก็คือสามารถล็อกรถให้อยู่ในช่องทางได้ โดยถนนต้องมีเส้นปะนะคะ ค่ะ เป็นส่วนของตัวนี้ก็คือจะสั่งงานโดยการกดปุ่มที่ก้านฝั่งขวามือนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในส่วนของหน้าจอของเราก็จะเป็นหน้าจอ Sync 3นะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่แอร์แบ็กแตกนะคะ ตัวนี้ตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ก็จะ ทำงานให้อัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของตัวแอร์ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแยกซ้ายขวานะคะ ก็คือสามารถปรับได้เลยฝั่งคนนั่งหรือว่าฝั่งคนขับ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ต่อมาในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed สามารถ เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราอยากขับเคลื่อนแบบให้มันสปอร์ตหน่อยเราก็ดึงมาที่ตัว S นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเล่นเกียร์ได้เลยที่หัวเกียร์ แล้วก็ต่อมา ในส่วนของปุ่มนี้นะคะ ในส่วนของตัวปุ่มนี้เราก็สามารถเลือก โหมดได้เลยว่าเราจะขับเคลื่อนแบบไหน ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนในโหมดปกติเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหิมะเป็นถนนลื่นๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นทราย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหินนะคะ เราสามารถหมุนได้เลยว่าเราจะเลือกโหมดไหนนะคะ หรือว่า ในส่วนของตัวตรงกลางนี้ก็คือจะเป็น เวลาเราขับรถลงเขาทางลาดชันเราก็สามารถกดโหมดนี้ได้เลย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะจะขอเสริมหน่อย ถ้าเราเลือกโหมดนี้เมื่อไหร่นะคะ เราก็ต้องกดตัว4x4 low ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำงานควบคู่กันนะคะ โอเค ตัวในฟอร์ดของเอเวอเรสต์ของเรานะคะ เบาะสังเกตได้ว่าเบาะของเราจะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังนะคะ ออกแบบมาให้ดูสปอร์ต นะคะ แล้วก็จะภายในก็จะมีในส่วนของตัวระบบตัดเสียงรบกวนด้วย แล้วก็ข้างบนค่ะ สังเกตได้ว่าในส่วนของตัวข้างบนก็จะมีซันรูฟนะคะ สั่งการเปิดปิดด้วยไฟฟ้าค่ะ ข้างบนนี้ นะคะ แล้วก็กระจกตัวนี้นะคะ เป็นกระจกตัดแสง ค่ะ ที่ให้มาพิเศษเลย ตัดแสงได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของเครื่องยนต์เรานะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบนะคะ หรือเรียกว่าเทอร์โบคู่นะคะ ตัวนี้ให้แรงม้า ตัวเทอร์โบคู่ให้แรงม้าสูงสุดที่ 213 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เราสามารถลุยน้ำได้ถึง 800 มิลลิลิตรนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของการเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ ก็สามารถเข้ารับบริการได้ที่ 15,000 กิโลหรือว่า 1 ปี หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ เราสามารถเลือกเข้าได้เลย ค่ะ แล้วก็สังเกตที่ตัวค้ำฝากระโปรงของเราเป็นโช้คอัพนะคะ ตัวนี้ให้ความสะดวกสบายมากขึ้น ค่ะ โอเคและนี่ก็เป็น Ford Everest Titanium Plus 4x4 ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ